สวัสดีครับ เจอแล้วครับผม ตามตัวดูตัวกันเมื่อกี้สองคนกับหลานนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ <laughs> นั่งดูอยู่ประมาณชั่วโมงได้นะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งตัวเดียวครับ บินมาทางนี้ครับผม เจอแล้วครับหมวกต่ำเลยอยู่กับต้นงิ้วครับ ดูหนามต้นงิ้วนะนี่ เอารังเล็กนี้ก่อนดีกว่านะง่ายกว่า มีอีกสองรังครับอยู่ต้นงิ้วใหญ่ ยังไม่ว่างไปเอาเลย เพราะว่าประมาณ40กว่าทอย50ทอยนั่นแหละนะเดี๋ยวเอารังเล็กดีกว่าชิลดีครับ เดี๋ยวเอารังนี้ก่อน โอ้โหหนามว่ะผมใส่ฟันแล้วนะฮะอ่อนครับผม เห็นไหมครับ โอ้โห ช่วงนี้เกสรดอกไม้ทำให้รังอ่อนเป็นสีเหลืองทองนะครับ แต่มันจะพบค่ำจะมืดนิดนึงสีก็อาจจะซีดไปหน่อยนะเนี่ยแตกอยู่นะ เป่าก่อนนะครับ ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับกำลังกลับเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนนะเอาขอดูผึ้งหน่อยกาบมะพร้าวไม่ต้องนะสวยสวยสวยน้ำฝ่อนะครับฝนตกนะเนี่ยมีเกสรอย่างเดียวเดี๋ยวทิ้งก่อนมีอะไรบ้างก็จะประมาณนี้นะครับโอเค เราคลิปนี้แค่นี้ดีกว่าเดินทางกลับก่อนครับใกล้ๆฮะแต่คนลุยมาครับต่ำแต่ลกหน่อยครับผมค่ำแล้วครับไปอ่ะนี่นะครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูไส้ขาวโจ๊ะอันนี้ส่วนที่ติดกิ่งนะอ่อนนะครับนี่ดูส่วนที่ไอ้ชายล่างไม่ต้องสืบครับนางฟ้าเลยโอเคครับ